วัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Pajero นะฮะเป็น Pajero Sport นะครับ ตัวนี้เป็นตัวปี 2015 นะฮะคราวนี้เราแกะไฟหน้านะครับ เพื่อทำ Daylight นะครับ เราจะสังเกตว่านะฮะรุ่นนี้ที่เราเจอบ่อยคือไฟ Daylight เหลืองนะครับ เราจะรู้เลยนะฮะตัวนี้ Daylight เหลืองเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าการที่ Daylight เขาเหลืองเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะครับ นี้ทำการผ่านะครับ แยกชิ้นส่วนให้เห็นแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวให้ช่างแนะนำนะครับ ตัวไฟ Daylight เนี่ยมันจะประกอบไปด้วย 3 ส่วนนะครับ กล่องคุมนะครับ พร้อมเม็ดนะฮะเม็ดไฟประกอบด้วยตรงไหนบ้างครับ
1 เม็ดครับ
1 เม็ดครับ
2 เม็ดที่ไหม้ไปครับ
2 เม็ดนะเราจะสังเกตนะครับที่เราเห็นสีเหลืองๆนะครับ เวลาเราวิ่งนะฮะบนท้องถนนนะฮะจะเห็นตรงเนี้ยเห็นเส้นเนี่ยเป็นสีเหลืองนะครับ เหลืองอ่อนๆบ้างเหลืองเข้มบ้างนะครับ เกิดจากตัวเม็ดไฟนะฮะที่มีปัญหานะครับเนี่ยฮะที่ช่างก็ถ่ายไว้นะครับ
นี่ครับ ตามรูป
ก่อนที่จะทำการแก้ไขนะครับนี่ฮะมันจะมีตัวคุมนะฮะก็คือตัวนี่ฮะ
นี่ครับ ตัวนี้จะเป็นชุดหน้าครับ
จุดหน้าครับ นะฮะหลอดไฟก็จะประกอบนี่ฮะ
มันเป็นชุดหลังที่คาอยู่นะครับ
นี่ครับ
แล้วก็อีกเม็ดหนึ่งครับ
นี่ฮะ
ด้านหลังครับ
สาม ก็จะมี1นะครับ
ที่ไหม้ไปนะครับ
อ๋อนี่ฮะนี่ฮะเราจะเห็นรอยไหม้นะฮะนี่ฮะ ทำให้มันเป็นสีเหลืองนะครับ มันไม่ใส นะครับ เราทำการแก้ไขนะครับ ให้กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็สามารถเป็นไฟวิ่งได้ด้วยฮะของเราจะเป็นไฟเลี้ยวได้ด้วยในตัวเลยนะครับ พร้อมกับไฟที่วิ่งได้นะเป็น sequential นะฮะ ไม่ได้ไปกับพริบนะฮะ นี่นะครับเม็ดที่1นะครับ เม็ดที่2นะครับแล้วก็เม็ดที่3บางทีเราเห็นว่าติดไม่เสมอกันนะครับ ก็เพราะว่าเม็ดไฟ LED ที่อยู่ด้านในเนี่ยมีทั้งหมด3เม็ดนะครับ ไม่ได้มีเม็ดเดียวนะฮะ อันนี้ช่าง
อันนี้ที่ละลายเม็ดหายไปแล้วครับ
นี่ครับ อันนี้อยู่ตรงไหนครับช่างข้างหน้าเนาะ
อยู่ตัวนี้ครับ
เม็ดหน้าเลยนะครับนี่ฮะตรงนี้ฮะ
ละลายจนเม็ดหายเลยครับ
ครับผมก็ใครมีปัญหานะครับ ในส่วนของไฟนะครับ Daytime Running นะครับในตัว Mitsubishi Pajero Sport นะครับปีตั้งแต่ 2015 ขึ้นมานะครับ สามารถซ่อมได้แก้ไขได้นะครับ ก็ทักมาในเพจได้เลยครับ แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ